การก่อสร้างถนนช่วง ต่อจากสะพานข้ามแม่น้ำมูล ถนนสายคูเมืองพุทไธสงครับมุ่งหน้าไปทางพุทไธสง ช่วงนี้ก็ ฝั่งตะวันออก ถมขึ้นมาได้สูงเยอะแล้วครับสูงกว่าถนนระดับถนนเดิมแล้ว สูงกว่าระดับถนนเดิมทั้งสองข้าง ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา พอ ดินที่ถมใหม่สูงกว่าถนนก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่ บริเวณไหลทางเดิมครับสัญจรไปมาช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน่อย บริเวณทางที่ชำรุดเดิมก็มีน้ำขังอยู่ถ้ากลางค่ำกลางคืนอาจจะมองไม่เห็น พี่น้องที่ใช้เส้นทางนี้กลางค่ำกลางคืนก็ระมัดระวังหน่อยครับ ดูแลเพื่อนร่วมทางระมัดระวังเพื่อนร่วมฝั่งซ้ายนี่สูงกว่า เกือบเป็นเมตรแล้วครับ สูงกว่าระดับถนนเดิม บริเวณเนี่ยนี่ก็จะมีน้ำขังอยู่ แต่แถวนี้จะมีน้ำท่วมขังอยู่ ระมัดระวังกันนะครับ ก็มีป้าย สัญญาณเตือน บอก เขตก่อสร้างเป็นระยะระยะเตือนให้ลดความเร็วก่อสร้างสะพาน มีสัญญาณไฟวับวาบทั้งสีแดงทั้งสีเหลืองอำพันกระพริบเตือน ตลอดระยะทางของการก่อสร้าง เดินทางก็ระมัดระวังกันนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนด้วย ค่อยไปค่อยมาเพื่ออาทรเพื่อนร่วมทางครับ ช่วงนี้ สองฝั่งรถ บรรทุกขนาดใหญ่ทั้งรถ แบ็คโฮทั้งรถเกรดรถบดก็พักกันแล้วครับช่วงนี้ หลังเวลาเลิกงาน เลยจากตรงนี้ไปก็จะเข้าเขตบ้านบุ่งเบา ไปถึงบริเวณที่ ขยายถนนต่อมา ครับ ตรงนี้ก็สิ้นสุดเขตก่อสร้างแล้วครับอีกประมาณร้อยเมตร เป็นจุดเชื่อมระหว่าง บ้านบุ่งเบา ไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำมูลทางไปอำเภอคูเมือง ถนนสายพุทไธสงคูเมือง ครับสิ้นสุดเขตก่อสร้างสายใหม่แล้วครับ